ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นก็ต้อง สวัสดีคุณย่าครับคุณย่าโตครับคุณย่าโต อาจารย์พะเยาคุณย่าครับใน สายเลือดของเรานะครับคุณย่าได้ฝากเสื้อมา ให้คนขับรถ ให้ให้พี่ที่ว่าทำหน้าที่ขับรถ นำเสื้อเนี่ยมาให้หลานชายถึงที่บ้านพุทธมณฑลสายสองครับท่านผู้ชม ผมก็ เราตื่นเต้นนะครับย่าเอาขนมมาให้คนเอาที่ท่านรักนำมาฝากให้เรา แล้วก็ มีซองจดหมาย เล็กๆและเป็น เขียนชื่อว่าถึงหลานหลานชายฮะแล้วก็ เราก็ตื่นเต้นว่าคุณย่าให้อะไรมาในวันนี้ <laughs> ท่านผู้ชมครับเพื่อนครับ มัน มันตื่นเต้นนะครับ เพราะว่ามันมีความสุขของเด็กเล็กๆคนหนึ่งใช่ไหมครับในเมื่อได้รับของจากผู้ใหญ่ตื่นเต้นมากวันนั้นเราก็ดีใจมากเปิดดูแล้วภูมิใจมากเก็บไว้หลายเดือนแล้วครับไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ครับวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ครับ ก็เลยขออนุญาตคุณย่าวันนี้ครับคุณย่าคงได้ดูเทปนี้แล้วก็ ขอให้ อวยพรในโลกครับพบกับหลานของท่านครับประสบกับความสำเร็จนะครับคุณคุณย่าพะเยา ครับคุณย่าโตครับวันนี้ลูกก็เลยหลานก็เลยไม่รู้จะมีอะไรมาแบ่งปันวันนี้ขอเอานึกถึงคุณย่าบ่อยๆคุณย่าเป็นสุภาพสตรีที่ว่าสวยมากครับสวยย่านี่สวยเลิศเลอครับถ้านึกถึงความสง่างามของกุลสตรีนารีไทยนะครับตั้งแต่สมัยบรรพ บรรพกาลมานะครับคุณย่าโตนี่สวยมากอาจารย์พะเยาท่านไปไหนอาจารย์แม่เนี่ยเขาเรียกว่าอาจารย์แม่ท่านเก่งมากๆครับวันนี้ก็ขอให้อาจารย์แม่ครับช่วยถ่ายทอดวิญญาณจิตวิญญาณของการเป็นนักพูดนัก กล้าที่จะแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆในชีวิตนะครับให้หลานของท่านมาได้แบ่งปันกับเพื่อนๆทั่วประเทศไทยแล้วก็บุคคลที่เพื่อนๆที่อยู่ในช่อง YouTube นี้นะครับขอให้เป็นกำลังใจ ให้ ผมด้วยนะครับเป็นเด็กเล็กฝึกเดินในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกท่านครับที่ติดตามนะครับถ้าประทับใจก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆไปนะครับเราก็ไม่ได้เอาความหล่อไปโชว์ใครครับเราไม่เอาความขี้เหร่ไปโชว์ใครแต่เอาเรื่องของในไอ้บางอย่างในหัวใจที่จะมาบอกว่าคนเรานะครับไอ้วิกฤตไวรัสโควิดมันมามันสุดยอดที่สุดครับที่มันมาตอนนี้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นะครับถ้ามาตอนที่เราไม่มีชีวิตอยู่ท่านครับเพื่อนผู้ชมครับเราจะรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินของประเทศไทย หรือว่าแผ่นดินทั่วโลกนะครับเอาเอาเราก็มามองว่าเอ้ยเอ้ยก็ดีเหมือนกันนี่ไวรัสโควิดมาตอนอายุหกสิบกว่าปีนี่เอ้ยเกิดมาเราได้เห็นอะไรหลายอย่าง สิ่งที่สำคัญที่สุดเราภูมิใจที่เกิดในแผ่นดินไทยอันมีพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เทพ เทพผู้จุติลงมาช่วย พวกเรานะครับเรามีบุญได้อยู่แผ่นดินของท่านขอให้พระองค์ทรงพระเจริญทุกๆพระองค์ครับ ก็ความสุขครับได้เกิดบนแผ่นดินนี้แล้วมีอะไรครับไวรัสโควิดทำให้เราพบหลายอย่างท่านผู้ชมเชื่อไปพบอะไรบ้างนะครับทำไมจะไม่พบครับพบเพื่อนครับเพื่อน พบเมียครับพบลูกพบหลานครับโอ้ยแต่ก่อนนะครับ เป็นโฟงเป็นแฟนกันเข้าใกล้ก็มาวิ่งเข้ามากอดหอมแต่ไกลฝรั่งก็จับมือ shake hand ใช่ไหมครับคนไทยก็ต้องกอด ทุกอย่างเลยครับมาชื่นชมกันวันนี้เจอลูกเจอหลานเจอเมียเจอทุกอย่างกิ๊กกักก๊กทุกอย่างนะครับวิ่งหนีเลยครับพี่นี่ก็อ้าวทำไมครับก็ความกลัวครับความกลัวไวรัสโควิดทำให้เรา สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองกลัวไว้ก่อนกลัวตายกลัวเป็นโรคโควิดนะครับแน่นอนครับอ่ามันเป็นสิ่งสำคัญครับปลอดภัยไว้ก่อนนะ safety first เราต้องกลัวไว้ก่อนปฏิบัติตามกฎของความปลอดภัยตามที่ประเทศไทยเราก็มีรัฐบาลท่านก็ออกนโยบายต่างๆนะครับในการช่วยเหลือป้องกัน ป้องปรามและ ปกป้องให้ชาวไทยทุกคนบนแผ่นดินนี้ของท่าน ประสบกับความสำเร็จมีอายุที่ยืนสุขภาพแข็งแรงนะครับช่วยเหลือทุกรูปแบบโครงการต่างๆนะครับมันเป็นบุญของเรานะครับอตอนนี้แต่ว่าเรามาพูดถึงว่าไวรัสโควิดทำให้คนที่รักฮะกลายเป็นคนที่ไกลห่างใช่ไหมครับอยากจะเคยกอดก็ไม่ได้ ไปเที่ยวข้างนอกบ้านมาก่อนจะเข้าบ้านก็บอกล้างมือก่อนพี่ ถอดเสื้อไว้ข้างนอกก่อนพี่ มันอย่างนี้นี่คือความโอกาสดีของพวกเราที่ได้พบยุคไวรัสโควิดใช่ไหมครับจากนั้นนะครับ เราก็พบว่าเราก็ยังมีเพื่อนอยู่สองกลุ่มครับเพื่อนที่สองกลุ่มอ่าแต่กลุ่มที่สามเราไม่ขอพูดถึงก่อนนะครับสองกลุ่มครับเพื่อนที่คบกันมาแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนคบกันมาอ่าตอนเราลืมตาอ้าปากนะนักธุรกิจทั้งหลายในประเทศไทยอ๋อมีแต่ความสุขความเจริญลูกที่น้องเยอะแยะเลย อ่าพอโควิดมาทำให้เพื่อนเราเหินห่างครับโดยเฉพาะเจ้าหนี้กับลูกหนี้ใช่ไหมครับเริ่มจะอ่า ขอลดขอเลื่อน ไม่อยากจะพบครับเอาทีนี้เพื่อนที่รักกันละครับไปก็กลัวต่างๆนะกลัวไปยืมตังค์นะที่กลัวที่สุดคือทดลองไปยืมแล้วไม่ได้จริงๆท่านผู้ชมมันจริงๆที่พูดนี้เป็นความจริงเลยเอาทีนี้นะครับ อะไรอีกเพื่อนที่รักก็กลัวจะ ลำบาก ไม่รับโทรศัพท์ เอาคนที่รักแหละครับท่านผู้ชมถ้าเรามีตังค์เยอะๆนะครับคนที่รักก็อาจจะดีกับเราก็ได้แต่วันหนึ่งถ้าเราไม่มีเงินนะครับท่านผู้ชมลองจินตนาการเถอะท่านผู้ชมครับว่าถ้าวันที่เราไม่มีตังค์จริงๆนะครับคนที่เรารัก อาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับเขาอาจจะเหินห่างจากเราไปก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้แหละครับไวรัสโควิดทำให้เราประสบกับความสำเร็จในการใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างมีความสุขและก็อย่างมีความมุ่งหวังกำลังใจและ อย่างมีคำว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะครับดังคำของพระพุทธองค์ที่ว่า เราต้องมีสติสัมปชัญญะนะครับมีความรู้สึกและระลึกได้เพื่อจะประคองตัวเองให้ผ่านพ้นไวรัส อันตรายนี้ไปให้ได้เชื่อว่าครับตอนนี้ใกล้จะผ่านพ้นวิกฤตแล้วครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผ่านพ้นวิกฤตไวรัสโควิดและก็ผ่านพ้นธุรกิจที่กำลังซบเซาให้ กำลังหลายคนก็อย่าซึมเศร้าแล้วถ้าซึมเศร้าเปลี่ยนก็มาเป็นรอยยิ้มพลังแห่งความสำเร็จตื่นมารับความฝันพลังต่างๆด้วยครับด้วยการเพิ่มพลังแห่งความสำเร็จให้กับตัวเองตอกย้ำไปสู่ท้องฟ้าว่า โลกทั้งโลกเป็นของเราท้องฟ้าคือเงินคือทองนะครับก็ขอให้เรามีแต่โชคดีตลอดชีวิตอ่าเป็นทัศนคติทัศนคติ ที่มีสติสัมปชัญญะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองครับขอให้ท่านผู้ชมครับทุกท่านครับถึงเวลาจะต้องจากกันแล้วนะครับวันนี้ก่อนอื่นเราก็เป็นคลิปแรกที่เราได้มาออกนะครับขอบพระคุณคุณแม่คุณย่าอาจารย์พเยาคุณย่าโตนะครับหลานก็ทำหน้าที่ครั้งแรกที่ตื่นเต้นนะครับขอคุณย่า สุขภาพแข็งแรงขอให้ท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยพบกับความเจริญรุ่งเรืองนะครับผ่านพ้นห่างไกลไวรัสโควิด ง่ายๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับ